สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 490 ถึงตอนที่ 492 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หัวหน้าเสี่ยโจ เจ้าคนชั่วช้า เจ้าคนฉวยโอกาส หากข้ารอดไปได้ข้าจะต้องแก้แค้นเจ้าแน่ ไม่ต้องกังวลเรื่องการแก้แค้นหรอก เพราะวันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า กลุ่มคนที่ซ่อนตัวอยู่ นั่นพวกเขาเป็นใครกันนะ นางก็คือทั้งเหมยเอ๋อแห่งสำนักหวันหวง ความแข็งแกร่งของนางเป็นรองเพียงแค่เว่นชิงเสวียน และชายผู้นั้นก็คือเสี่ยโจหนึ่งในสี่หัวหน้ากลุ่มของสำนักเซิ่งหลิง ทั้งเหมยเอ๋อและคนอื่นๆ ถูกวางยาพิษอยู่ดูเหมือนว่าชายผู้นั้นกำลังฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้อยู่ ผู้หญิงคนนั้นคือทั้งเหมยเอ๋ออย่างนั้นเหรอ เหตุใดนางถึงดูคุ้นเคยจังนะ จุดประสงค์ของเราก็คือค้นหาซากอารยธรรม เราไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องนี้หรอก เราจะปล่อยให้สำนักเซิงหลิงทำคะแนนไปไม่ได้ ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร เพราะฉะนั้นข้าจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย จงตายเสียเถอะ เอ๊ะ เจ้าเป็นผู้ใดกัน สำนักเปยซาง หัวหน้ามู่เฉิน สำนักเปยซางมีคนไม่พออย่างนั้นเหรอ ถึงให้ผู้ที่อยู่ระดับขุมพลังธงเทียนมาเป็นหัวหน้ากลุ่มนะ เจ้าคือมู่เฉินเหรอ ใช่แล้วละ เจ้าเด็กน้อยที่อยากจะเป็นวีรบุรุษช่วยเหลือสาวงาม แต่ตนเองนั้นอ่อนแอ เจ้าคิดเหรอว่ามันจะจบอย่างสวยเนาะ ผู้ใดบอกว่าข้าอยากจะเป็นวีรบุรุษช่วยเหลือสาวงามกันล่ะ ข้าเพียงแค่ไม่ชอบสำนักเซิงหลิงเท่านั้น และข้าก็มาเพื่อขัดขวางเจ้า <laughs> แค่เจ้าน่ะเหรอ ลงมือได้สังหารถังเหมยเอ๋อซะ หา ไม่แปลกใจเลยที่เจ้ากล้ายื่นมือเข้ามายุ่งที่แท้แล้วยังมีคนซ่อนตัวอยู่อีก สำนักเป่ยซางช่างน่ารังเกียจซะจริงๆ ซ่อนคนที่แข็งแกร่งเอาไว้ข้างหลัง แล้วส่งคนที่โง่เขามาเป็นหัวหน้ากลุ่ม ข้าขอดูหน่อยเถอะว่าสำนักเป่ยซางจะมีความสามารถเพียงใดกัน หัดยกดารา เช่นนั้นก็มาสู้กับข้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มดูไหมล่ะ นี่เจ้า ระดับพลังของเจ้าอยู่ที่ขุมพลังระดับธงเทียนไม่ใช่เหรอ แล้วเหตุใดเจ้าถึงรับการโจมตีของข้าได้ล่ะ ระดับพลังไม่ได้บ่งบอกความแข็งแกร่งสักหน่อยนี้ ถ้าหากหัวหน้าโจยังต้องการที่จะต่อสู้กับข้า ข้าก็พร้อมที่จะรับมือ ก็ได้ เจ้านั้นแข็งแกร่งครั้งนี้ข้าจะยอมปล่อยผ่านไปก็ได้ ครั้งหน้าถ้าหากข้าเจอเจ้าอีกครั้งข้าจะคิดบัญชีคืนเป็น2 เท่าเลย พวกเราไป แม่นางถังเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ฮ่าฮ่าที่แท้ก็น้องเขยของข้านี่เอง อะไรนะน้องเขยเหรอ เอ๊ะ น้องเขยเหรอ หลัวหลีนางเป็นพี่สาวของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่รู้จักนางนะ นางไม่ใช่คนในตระกูลหลัวเฉินของข้าเลย ข้าได้กินเรื่องซุบซิบนินทาอีกแล้ว เหตุใดเจ้าถึงไม่อธิบายสักทีล่ะ ข้าเห็นว่าน่าสนุกเลยเข้ามาร่วมด้วย ข้าไม่รู้ว่าน้องสาวของนางเป็นใคร และข้าจะไปเป็นน้องเขยได้ยังไงกันล่ะ อย่าเพิ่งเชื่อเรื่องไร้สาระของนางเลย ว่าไงนะ สตรีคนนี้เป็นคนรักของเจ้าอย่างนั้นเหรอ แล้วเจ้าเห็นน้องสาวของข้าเป็นอะไร ข้าละเสียใจแทนน้องสาวของข้ายิ่งนักที่เฝ้าคอยคิดถึงเจ้าตลอดเวลา เจ้าทำเช่นนี้ได้อย่างไร ช้าก่อน เจ้าคือพี่สาวของถังเซียนเอ๋อเหรอ ยังดีที่เจ้าสามารถจำน้องสาวของข้าได้ไม่ปล่อยให้น้องสาวของข้ากังวลอย่างไร้ประโยชน์ ข้าจะบอกน้องสาวของข้าว่าเจ้าเป็นคนขี้ขลาด และให้นางเลิกยุ่งกับเจ้าโดยเด็ดขาด ตอนนี้ข้ารู้สึกโมโหยิ่งนัก หัวหน้า มีโทสะจนถึงขั้นไอเป็นเลือดเลยอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ รีบพาหัวหน้าของพวกเจ้านั่งลงเร็วเข้า นางโดนยาพิษ ไม่ใช่ข้าถูกวางยาพิษจากการลอบโจมตี พิษที่ท่านโดนคือพิษของหมอกพิษทมิฬอย่างนั้นเหรอ คนกลุ่มนั้นแปลกประหลาดนัก ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสามารถจัดการกับต้นไม้เหล่านี้ได้ พวกข้าไม่สามารถหนีได้ทันและโดนวางยาพิษ มีกลุ่มที่แข็งแกร่งซ่อนตัวอยู่อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่กลุ่มจากห้ายอดสำนัก ศึกครั้งนี้ช่างอันตรายยิ่งนัก เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นอย่างนั้นเหรอ เจ้าหลบหนีออกมาได้อย่างไร แล้วเหตุใดเจ้าถึงได้เจอกับเสี่ยโจล่ะ คนกลุ่มนั้นกำลังรีบเร่งตามหาอะไรบางอย่าง พวกเราก็เลยหนีรอดออกมาได้ ต่อมาเราได้พบกับกลุ่มของเสี่ยโจ และได้พบว่าข้าถูกวางยาพิษ เสี่ยโจ เจ้าบัดซบนั่น ไม่ช้าก็เร็ว ข้าจะต้องชำระบัญชีแค้นกับมันแน่ เอ๊ะ <coughs> หัวหน้าได้โปรดอย่าตายนะ ไม่ต้องกังวล ข้าไม่ยอมตายง่ายๆหรอก แต่พิษนี้มันร้ายกาจยิ่งนัก มันกำลังกัดกินพลังวิญญาณของข้า ถ้าหากข้าไม่สามารถทนไหวพวกเจ้าสองคนก็ตามเขาไป เฮ้ ตามมู่เฉินไป หัวหน้าหลินโจดูไม่ใช่คนดี พวกเจ้างดงามเกินไป ข้าเกรงว่าพวกเขาจะวางแผนร้ายต่อพวกเจ้า <laughs> ดูไม่เหมือนคนดี นี่เจ้ากำลังพูดจาเหลวไหลอะไรกัน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเจ้าได้รับบาดเจ็บ ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้ละ ใจเย็นๆไว้หัวหน้าหลิว หัวหน้าเราจะไม่ทิ้งท่านไป ไม่คิดเลยว่าจะร้องไห้กันถึงขนาดนี้ ให้ข้าลองชำระพิษดูก่อน จริงอย่างนั้นเหรอ หัวหน้าของพวกเราถูกวางยาพิษเพราะปกป้องพวกข้า และพวกข้าได้พยายามให้หัวหน้ากินยาทุกชนิดแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผลเลยนะ ให้ข้าได้ลองดูก่อน หัวหน้าถังช่วยส่งมือของท่านมาให้ข้าหน่อย ขอบคุณหัวหน้ามู่เฉิน อีกด้านหนึ่งของป่า ในที่สุดข้าก็พบเสียทีซากอารยธรรมของวิหารไม้แห่งยุคโบราณกาลตราบใดที่เราได้รับสมบัติข้างในมา จะไม่มีกลุ่มใดที่เป็นคู่ต่อสู้ของเราได้ ข้าไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าจะสามารถดูดซับหมอกพิษทมิฬได้น้องสาวของข้าช่างมองคนไม่ผิดเลยจริงๆเจ้ามีคุณสมบัติที่จะเป็นน้องเขยของข้า แม่นางถังโปรดใส่ใจคำพูดของท่านด้วยเซียนเอ๋อกับข้ามีความสัมพันธ์แบบพี่น้องกันและข้าเองก็มีคนรักแล้วด้วย อย่าได้มองมาที่ข้าเจ้าดูทางข้างหน้าไปเถอะ เข้าใจแล้วแหม ได้กลิ่นอะไรไหมมีกลิ่นหอมๆกลิ่นนี้หอมแต่ไม่ใช่แถวนี้นะ ว้าวกลิ่นหอมมากข้ารู้สึกถึงพลังวิญญาณในร่างกายของข้ากำลังไหลเวียนดีขึ้นจะต้องมีบางอย่างอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ไม่ผิดแน่ นี่เจ้าสามารถรับรู้แหล่งที่มาของกลิ่นนี้ได้อย่างนั้นเหรอถ้าหากว่ามันไม่ได้อยู่ทิศทางตรงข้ามกับซากอารยธรรมเราควรไปดูพวกมันหน่อยเจ้าเห็นว่าอย่างไรตามมาทางนี้ นี่ช้าลงหน่อยสิ ตรงนั้นคือที่มาของกลิ่นหอม หมอกทมิฬรอบๆหลีกเลี่ยงต้นไม้ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นต้นไม้วิญญาณในตำนานและผลที่อยู่บนต้นไม้นั่นมีพลังในการชำระล้างร่างกายรีบไปเก็บผลไม้นั่นมากันเถอะเราต้องได้ผลนั้นมาให้ได้ช้าก่อนมีบางอย่างผิดปกติ คอยดูให้ดีๆสิ หอมจังหอมจังเลยดูเหมือนว่าพวกเขาจะหลงไหลในกลิ่นหอมแต่ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ากลิ่นหอมของต้นไม้วิญญาณจะสะกดจิตใจให้หลงไหลได้ นั่นไม่ใช่ต้นไม้วิญญาณแต่เป็นต้นไม้ปีศาจตำนานได้กล่าวไว้ว่าต้นไม้ปีศาจจะปล่อยกลิ่นหอมมีเสน่ห์และชาญฉลาดมากดึงดูดเหล่านักล่าสมบัติให้เข้ามาใกล้แล้วฉวยโอกาสนี้กลืนกินและเปลี่ยนเป็นสารอาหารในทันที เราไม่ควรอยู่ที่นี่นานมากนักรีบออกไปหาซากอารยธรรมโบราณกันเถอะ มู่เฉินรีบหาตำแหน่งเร็วเข้าเข้าใจแล้ว ต้นไม้ใหญ่นั่นเป็นที่ตั้งของซากอารยธรรมอย่างนั้นเหรอ อะไรนะไม่มีอะไรนอกจากต้นไม้ปีศาจแล้วมันยังเหลืออะไรอีกล่ะหรือว่าเรื่องของซากอารยธรรมเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงอย่างนั้นเหรอ จะเป็นเรื่องหลอกลวงหรือไม่นั้นก็ต้องลองไปตรวจสอบดูก่อน จะยังตรวจสอบอะไรอีกเล่ามันจะต้องเป็นเรื่องหลอกลวงเป็นแน่มันอยากให้พวกเราตายกล้าหลอกพวกข้ามาอย่างนั้นเหรอบัดซบเอ้ย หานี่มันเกิดอะไรขึ้น บ้านะเห็นไหมคัมภีร์ที่ข้าข่วงออกไปมันลอยเข้าไปในลำต้นของต้นไม้ปีศาจแล้ว เกิดอะไรขึ้นนี่คือประตูมิติอย่างนั้นเหรอ